สวัสดีค่ะ
รอบนี้เป็นทุเรียนที่สั่งมากินกันเองนะคะ สั่งมาหารกันค่ะสามคน สามคนก็ที่อยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ให้เขารบกวนให้เขาส่งมาให้ค่ะ สี่ลูกก็สองใบสองบังอะค่ะ สองบังก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าพันกว่าบาทค่ะ ห้าพันกว่าบาทก็ไม่แพงเนาะได้สี่ลูก ก็ลูกใหญ่อยู่นะคะ เหมือนที่เคยส่งมาให้กินลูกนั้นนะคะ ลูกใหญ่ด้วย เนี่ยค่ะ สี่ลูกได้กินสมอยากแล้ว แต่ข้างในนี่ไม่รู้นะคะ ข้างในเดี๋ยวต้องรอให้น้องมาแกะ
こんにちは。
なんか母さんからなんかドリアンだって。
ドリアン？
うん。
そうですか。
お使いダメ、ちゃんとちゃんとしないと。
うん？あきよ。
ちゃんとお使いできない。
ほう。เนี่ยป้าติ๋มจังอะจุมบิはい。頑張ってね。少しくさいね。
大丈夫。
おー、よかった。重いね。大丈夫？
大丈夫。
すごい。すごい。ทุเรียน
คนทั่วโลก
เราขับออกไปแค่ไหนไปดู
ไปดูแล โอ้โห ไปให้รถติด ราคาตาคนเยอะ คนก็ให้ปีดปาดปีดปาดหมด
วันนี้ทำไมปอกไม่เหมือนแม่ค้าเลยอ่ะ
บอกลูกมันเด็ด
เอาหนังสือพิมพ์ลองไหม เผื่อมันกระเด็น แข็ง
เอาอันนี้มันเขียวตอนแรกแต่ตอนแรกจะยังไม่ผ่าไง เห็นมันเขียวแล้วดมกลิ่นยังไม่ออกเท่าไหร่ หกพัน
อืมก็เท่าตอนนั้นก็ยังดีแล้วเจ้ายังได้ตอนนั้นสี่พัน
เจ็ดพัน สิบใบหักของตัวแล้วก็ไม่ถึงสิบ
ไอ้งานมันชอบกินแบบนี้
อืม มันไม่มัน
นะ กลิ่นแรงอยู่นะ แล้วพอแล้ว
เห็นไหมมันยังเขียว
อืม
ถ้าเราเก็บไว้ก็ต้องผ่าให้หมดลูกใช่ไหม
อืม เจ้าก็ผ่าไปกินที่ทำงานอย่าให้พี่กิน แตกกระจายเลย
นี่ไง
หอม อันนี้ อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
เขามาทางเรือก็ได้เขาเพิ่งมาหมาดๆเลยนะ ลงจาก airport ปุ๊บก็มาเราเลยนะ
จริงเหรอ
อืม เพราะเขาเขาเขาไม่ได้ไปเอาดองที่บ้านตัวเองเลยครับพี่เขาไปรับเลย
อืม อ๋อเขารับแล้วเขาก็ส่งที่ airport เลยใช่ไหม
ลงเลยครับใช่
รถแมวดำที่ airport เลย
ใช่
อื
เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เอามาลงที่บ้านพี่นะ
ม อ้าว ลูกนี้ไม่ผ่าออกเลย นิ่มมั้งหน่อง
ลูกนี้ไม่ได้ผ่ากินหึงเลย เนาะ
หึงนี่คือเหม็นหรือต้อง
เฮ้ยกินหึงนิ่ม
อ่าเห็นไหม
มันเริ่มแตกนะ
เห็นปะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อืมเออ
มันก็จะมีให้เราออกเต็มเลยนะคะพี่จัง
เออ อ้าวไม่ต้องผ่าเลยลูกแต่ลูกเนี้ยอ่อนอุ๊ย
อืมลูกนี้กินกินเหมาะสำหรับทำน้ำทุเรียนเลยอะ
ลูกนี้อ่อน เขียว เนี่ยลูกนี้ยังเขียวอยู่เลย ก้าน
ลูกนี้กินสำหรับน้ำทุเรียนล้วนๆเลยนะเห็นไหม
อืม อืม
คนนะที่ทำน้ำทุเรียนเขาใช้ตรงนี้ด้วยนะ
แกนกลางเหรอ
ใช่ครับมันจะเป็นมัน
อืม
นะครับโอ้ยเรา เราไม่ใช้มีดนะครับ
ดีอ่ะ อือหือ พอดีแล้วพรุ่งนี้เจ้าให้เขาที่บริษัทคนละลูก หลัง
สลบเมือดเลยที่ กินอย่างเงี้ย
ไง
はーい。
ดูเรียนทำไปหรือ
食べてみたい。
<laughs> คือไส้ได้เจ้าหรือ
<laughs>
คือไส้ได้เจ้าหรือทุเรียน
少し。
ไอ้ 大丈夫かな大丈夫味はอร่อยไหม
なんだろう。甘くはないの。
อร่อยไหม โนอร่อย
どっちかというとあれじゃない。
เหม็นไหม กูใส่กูไหน
<laughs> うん。そうでもないな。うん。
อืม
うん。あんまり食べたことないからわかんない。この日本にはない、この味は。
อืม ที่ญี่ปุ่นไม่มี
うん。
อันนี้ของไทยเนาะ อร่อยไหมคะ
うん。あれか。
อืม
うん。
ขอบคุณค่ะ
うん。
ตอนมั้งบอก
เย็นอร่อยดีเก็บมาสดๆเลยนะคะเนี่ยลูก
กินจนอิ่มแล้วเมื่อเช้านี้น่ะ
ลูกเชอรี่ค่ะ
กินอิ่มแล้วเมื่อเช้านี้
อะไรเหรอ
ตอนไปเก็บแล้วเอามา
โอ้ยเธอ
อะไรให้ปุ๋ย
อะ
โบถามผัวถามถาม
ไม่เอา
อ้าว
ปิดแมสก่อน
<laughs> อ้าว
หน้ายิ่งสดอยู่
โบถามสามีว่าเธอจะเอาไว้กินไหมเพื่อนบอกว่าไม่เอา
เนี่ยเอออันนี้ที่สวนน้องเนี่ยเนี่ย
ตัวผู้
อัน
สวนน้องเก็บมาใหม่ๆเลยค่ะสดๆลูกสดเอ่อลูกเชอรี่
บอกว่าเรียนหรือว่าอันนั้นทำไม
อันนี้วันนี้มาบ้านน้องแนนนะคะมาหาเก็บหน่อไม้กันอีก
อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ
จากแกะทุเรียนแล้วก็มาเก็บหน่อไม้ค่ะ
เออยังไม่ได้ล้าง สวัสดีค่ะ
เขาวันนี้เขาปล่อยให้มานั่งที่โขดมดนะคะ
มารอกินข้าวอ่ะติ
นั่งแอบ
เออ
นั่งแอบโขดมด นั่งไกลๆมันจะได้ดูตัวเล็ก
วันนี้ไม่ได้เข้าบ้าน เออ ไม่นั่งนี่แหละ นี่ไง เดี๋ยวก็ไปเอาหน่อไม้ไง
เออ นี่เย็นแล้วนี่นะ
นี่ อันนี้เย็น ธรรมชาตินี่มีคลองน้ำมีดอกบัวเนี่ย พูดอีกแล้วงูฉกดากอีกแล้ว เนี่ยบ้านไอ้แนนมันธรรมชาติดีขนาดเลยเนาะ
นั่งนี่ได้ไหมเนี่ยเขาจะดูขาโบ
บุกบุก ไม่ไอ้โบหินเขาก้อนเบ้อเริ่มมึง ไม่
โบไปรับของ
กลัวเราหนักแล้วมันจะลงไป
เฮ้ยถามดอกไม้งามแท้ดอกใหญ่น่ะ
งามเบิร์ดเนี่ย
มันชื่น
โอ้ยนั่งนี้หายคิดถึงบ้านเลยเนาะ เนี่ยไอ้โบสวยนะวันเนี้ย
เนี่ยมัน
เขามาจะสั่งเลย
มีแมจิก
พูดดิ
หลาน
นี่ไงเขามาสอดใส่นี่
เขาเขาผ่านเขาเดินผ่านสองคนนี้
นี่เขาถามว่าคามาตาซัง
แล้วก็สะดุดที่ฉันนิดนึงแล้วก็ เออ มินนะทำจริงเอาด้วย
เมื่อกี้นี้กำลังจะพูดว่านี่เฮสั่งใช่ไหม สวยว่ะ
เนี่ยแตงกวาออกลูกแล้วนะ
ดีอะ
เร็วไหม
อืม
อย่าเหยียบถั่วพุ่มเขานะ
อืม เห็นอยู่ โอ้มะเขือเทศก็จะได้กินแล้วเว้ย บ้านเนี้ย
ใช่ ยังไม่ได้ทำค้างเลยจ้า
อือหือ
ดูกระหล่ำ
อืม
หนอนกิน
เออมะเขือก็จะได้กินแล้วเว้ย อืม ดอกไม้ก็งาม สวนผักก็ดี กะเพราก็จะโตแล้วเว้ย
อืม เป็นลูกแล้ว
เนี่ย โอ้ยบ้านโบยัง
อันนี้
อันนี้ผักกาดหอมเมียงนั่นแน่เลยเมี่ยงปลาน่ะแน่ เนี่ย เนี่ยดูสิ เมี่ยงปลา นี่
อะไรนะ ที่เขาจะยอดเหลืองๆแล้วเอาไว้จิ้มกินกับแจ่วนะแหม คูที่เขาเรียกว่าคูจิคูจิตาจิเออคูกิตาจิอะไรนั่นน่ะ
เด็ดดูนิดนึง
ที่เขาไปกินกับป่นกับลาบนะแหม่โบ
ไม่แน่นี่บ่นี่บ่ มันฝรั่งบ้านนี่บ่
เออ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 
ถ้าอยู่บ้านบ้านนี้แม่นกินอะไรได้ไหม คล้ายนึกว่าผักกาดหิน
เออคล้ายๆนั่นแหละ
อืมเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวบ้านน้องแนนนะคะ จะมาเก็บหน่อไม้กันค่ะ เซตเดิมค่ะ น้องโบ น้องหน่อง แต่วันนี้ไม่มีฮิโรกิหลับค่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้เอามาด้วย
อืม
นอนหลับ
อืม
เอาไว้กับพ่อค่ะ
เอาไว้กับ เอาไว้กับพ่อ
ทางก็เลยสะดวก
ทางสะดวก
กินเค้กกันค่ะ
ซากุรันบุ โอ้ลมพัดเย็น
อันนี้ อันนี้ลูกเชอรี่นะคะ จากสวนน้องโบเก็บมาสดๆเลย
ลมพัดเย็น มากสบาย
มากเลย
โบบอกโอ้โหเอาแล้วคกดังแล้วคก
เอาเอาแจกด้วยโบมา
เต็มถาดเลย
โอ
คกดังแล้วครอกครอกครอก
้ดูดิ มดมา
เสร็จ
ครอก
จากไหน
แล้วเสร็จแล้วโบ
ตายตายตาย
เอามดมาจากขนมเนี่ยเหรอ
อะไรจะใจเย็นขนาดนี้
อืม
น้ำตาชิไหล
ผ่าลูกชิ้นไป
ทำเองเหรอ
ตั้งแต่ตอนนั้นคุณอ่ะแล้วสงสัยใส่ไอ้นั่นเยอะหรือเปล่ามันผงเด้งเยอะเกินไปมั้งคิดว่า
อร่อยอยู่หรอกฝีมือน่ะแหมอย่าว่าตัวเองสิ
บอดักไปก่อนยันมูบอให้
เสียบไปเสียบมันไม่ใช่ไหม
เยติ๋มเกียร์แล้วกูบอก
นะสิเบิร์
โอ๊ยมันแม่อร่อยจริงโบพี่ไม่ได้พูดเล่น
อันที่ว่าทำอกไก่นะบอก
เบิ้งเดือเสียบ เฮ้ยแต่อันนี้มันอกไก่
เห็นบอก
อกไก่เออใช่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 
อืม มันไม่มีแบบ
เบิ้งแม่ทำยางมาละทุกคนห้ามวิจารณ์นะ ยางใครยิ้มไล่ออก ใครยิ้มมีเลสไหน มะนาวก็ไม่มี
แซ่บอยู่
อาทิตย์หน้าเตรียมมาเลยนะมะนาวอ่ะ
จะมาอีกเหรอ
ลูกอ่ะ
นี่แถมให้อีก
บ่แม่นอันกรอบนอกนุ่มในบ่คือเขาว่านั่นบ่อันนี้บ่
อากินนิดนึงเออ ให้กินนิดนึงแบ่งกันกินด้วยกัน
มันสิหักออก
มันไม่กิน
โอ้ยอีนี่ไม่โง่เลยเสียบ
มันเพิก
เอา
กิน
มันไปยืมมันเพิกเมื่อกี้เนี่ย
อืม
กินมาเลย
อร่อยไหม
อืมตายละ
กิน เอา อันนี้พี่แนนซื้ออยู่ไหน
ของไม่ติดไม่เป็นเหมือนนะ
ซื้อด้วยกันเหรอ
เดี๋ยวซื้อน้ำกันนี่ละ
อ๋อแต่ว่าอันนี้โชคดีได้ลูก
อะไร อืม
ลูกหนึ่ง
อัน
อันนั้นบ่
เป็นแบบนี้
นี้อร่อยกว่า
เด็ด
ลูกหนึ่งเป็นแบบนี้
อืมลูกของเราวันนั้นเมื่อกี้นะขมหน่องอันนี้หวาน
ใครเลือกอ่ะ
ให้กินอีกยายติ๋มไงฉันให้ผัวกับลูกฉันเป็นอะไร
อันนี้อันนี้ได้ได้อันดีมันบ่ได้อันอันอร่อยมันบ่
อืม เออ
อันนี้ของไอ้แนนหวานของเรามันจะออกขมนิดนึง
แต่อีกลูกนึงไม่รู้นะลูกนั้นมันเหมือนแบบเขียวกว่าหรือเปล่าลูกเล็กอะของหนูอะ อันนี้มันลูกใหญ่ไง
ก็ยัง ก็ยังไม่ต้องปอกลูกนั้นถ้าเขียวอ่ะ
อันนั้นอย่าเพิ่งปอกแล้วลูก
เออ
แสดงว่าของ
แก่
มันทรงเขียวกว่าอันนี้
ของพี่ไม่เขียวลูก
เอาไป
อืม
อืม
เพาะหรือยังเม็ดทุเรียนอ่ะ
พอไม่ได้แล้ว
หนูเพาะแล้วนะ
เป็นอย่างคือเพาะบ่ได้
เพาะได้
อ้าวเหรอ
อืม
เป็นอย่างคือเพาะไม่ได้
หนูเพาะนะมันเคยได้อยู่
มันนิ่ม
อันนี้อาจจะไม่ได้หรอกแต่ว่าหนู
แก่
หนูเคยเพาะนะพี่ติ๋มมันมันขึ้นอยู่ทุเรียนอ่ะขึ้นทุกปี
เห็นอยู่ อืม แล้วไปไหนอ่ะตาย
บวกเก็บ
บ้าเหรอ ตายที่ไหน น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
มาเอามาเอามาขนของสมบัติให้ของทิ้ง
ไปขนเสื้อผ้าไป
ลูกหม่อนจ้ะ
ลูกหม่อน เออที่พี่แนนถ่ายลูกหม่อนละโบเห็นมันลูกใหญ่ๆเป็นตาแสบแท้โบอ่ะ อ๋อลูกหม่อนแล้วก็ใบหม่อนเขาว่าที่ญี่ปุ่นมีใบหม่อนด้วยเหรอคะ
อ๋อ ก็นี่ไงคะที่หนูไปต้มใส่น้ำปลาร้าโกโก้ครันช์ไงคะ
อืม ใบหม่อน
อุ๊ยแต่มันน่ากินมากเลยเนาะ อย่าเอาหมดนะคะ ขอร้องนะคะ
อู้ยนู่นข้างหลังต้น อะไร หมดสวนแน่เลยพี่แนน
ไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะแต่เด็ดไปเด็ดมามันเบิดเครือพอดี
ถ้าเราไม่รู้จักนี่เราก็ไม่มีอะไรกินนะเนี่ย เราก็มีแต่ซื้อ
เมื่อก่อนย่าตัดทิ้งหมดเลยนะ
ดีนะที่
แล้วทีนี้พอ พอรู้ว่ามันเป็นลูกหม่อนใช่ไหมก็เลยบอกย่าห้ามตัดนะ
อืม เหมือนบอนบ้านเราอ่ะแม่
อ๋อที่จะเอาของเขาไปนะ
มันเหมือนบอนบ้านเราใส่ออม
ใบมันไม่ได้ใส่หักใบมันทิ้งอะไรโบเอ๋ย
แซ่บ ผู้บ่ได้กินผู้ผู้คนที่ไม่เคยกินใช่ไหม
เอาล่ะพาพาแม่กูเด็ดน้ำอีกนั่น
แม่กูก็มาบอกมันหายแม่แล้วปะที่นี่
อืม
มีอะไรเอาให้หมด
มีอะไรเราก็ซ่อมได้
เอาหมดเลยจ้าของฟรี
ชอบ
บ้านนี้เขาดีจริงๆนะเขาอุดม
ตอนถอนหญ้านี่เงียบหาย พอตอนเอาง่ายๆนี่รีบมา
ตอนถอนหญ้าโทรเรียกเด้อ ลงมา
ไม่พระ
อุ้ยนั่นไงโบไอ้โบนี่ไงโบของนอ
อุ๊ยตื่นเต้นมาก
เนี่ยไอ้โบไปหัก
อ๋อ
นี่สองนอ
ตัวเองถือพัวมาบอกคนอื่นบูมไปหัก
เราเอามาทำไมอ่ะ
ลงไป
ไม่เข้าใจอ่ะ
ไอ้ลง
นี่พี่ติมานี่หักอันนี้สิ ใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้เหรอ
อืม
หน่อไม้ญี่ปุ่นอะไรไปอยู่ข้างนอก หน่อไม้เมืองไทยอยู่ในกอ หน่อไม้ญี่ปุ่นแปลกมาก เนอะ
เพียเพีย
โอ้เก่งมากเลย นี่นี่เรื่องหาหน่อไม้นี่เก่งจริงเลย
ยังไงเนี่ย
ใช่ใช่อันเล็กๆน่ะขุดไปเลย ไม่เอาไม่เอา อันนั้น
มันโต
อันนั้นปล่อยให้มันโตเพราะว่าปีนี้จะมาตัด โน่นโน่น
โอ้พี่แนน
ว้า
เนี่ย
นี่น่าจะมีสามีคนทำนาทำสวนนะเนี่ย
ไม่ใช่
หน่องจังไม่ใช่แบบนั้นเขาทำน่ะ
เอาเหรอ
มานี่จะสอนมา เขาให้บอก เออเขาให้เอาเท้ากด ถีบลงไป
ให้เอาเท้านี่กดนี่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวให้อาเกียวมาสอนนะรอบหน้า
นี่
นี่พี่ติ๋วเออ น่ากินอ่ะอันเนี้ย
นี่
อันนั้นน่ะเขาไปทำอะไรล่ะคะ มันน้อยเกินไป
เนี่ยไปทำอะไร อันนี้ทำอะไร
ก็กิน อันนี้ก็ตัดเอาแต่ข้างบนมันเนาะ
อืม
มันก็จะมีเป็นบางข้อบางนั่นมันอ่ะ
ป้อง บ้อง นี่หน่อไม้ของญี่ปุ่นเขาไม่อยู่ในกอนะคะเขาเลื้อยออกไปข้างนอกนะคะ
เอ้ยไม่รู้ภาษาอะไรนะ
หน่อไม้ญี่ปุ่นเอามา
ป้อง
ใส่
ยาวไปแล้วเนี่ย อันนี้เขาไม่เอาถึงขนาดนี้หรอ โอ้ย มาเก็บหน่อไม้กับสาวอุบล
นี่ไงตรงป้อง แก่หมด
ในไม่มีอะ
อืม
ข้างในไม่มี
อืม ไม่มีละ
อันนี้อ่ะ
เออ หักออก
เอาละ
เอาไปต้มเหรอ
เอาละเอาละ
อันเนี้ยไปเอานอนนอนน้อยด้วย โบนองนอที่เมื่อกี้ไอ้โบเห็นน่ะ ที่ไหนแล้วนี่ก็ของบ้าน
อะไร
อันนี้ที่หนาม อันนี้อ่ะ
แล้วก็พาแล้วก็พากินถ้าคุมท้องไม่อยู่
อืม ดีนะวันนี้ไม่ไม่ได้ห่อเท่าไหร่ <laughs> ว่าจะห่อยางพาราให้อยู่